ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราตักใส่จานกัน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำผัดกะเพราไส้อั่วครับ วันนี้ผมได้ไส้อั่วของแม่นัยนะครับเป็นยี่ห้อแม่นัยเนาะ ก็เป็นไส้อั่วสมุนไพรนะครับสูตรมันน้อยนะตัวนี้ ส่วนผสมนะครับก็จะมีไส้อั่วนะครับ มี ใบมะกรูดนะครับ พริกกระเทียมโขลกรวมกันนะครับอันนี้ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นใบกระเพรานะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะทำการหั่นกันนะ นี่เลย กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ หั่นไม่ต้องชิ้นหนามากนะครับก็ประมาณนี้ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ชิ้นหนามากๆเลยนะครับแล้วก็เครื่องแน่นมากหอมด้วยนะครับเพื่อนๆหอมมากๆเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลงมือผัดกันเลยนะ เปิดแก๊สนะครับเพื่อนๆใช้ไฟแรงกันนะแล้วก็ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลย ใส่ไปนิดเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะเนาะเพราะว่าในตัวของไส้อั่วมันก็มีความมันอยู่แล้วนะครับ พอน้ำมันร้อนนะครับเราก็ใส่ตัว พริกกับกระเทียมที่เราโขลกนะครับลงไปเลย ผัดพอสุกนะครับ ไม่ต้องให้จนเกรียมนะ เราก็ใส่ตัว ไส้อั่วของเราลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดครับ ผัดเบาๆนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะแตก เรามาปรุงรสกันนะครับ น้ำตาลทรายครับ ก็น้ำมันหอยครับ ซอสฝาเขียวครับ ใบมะกรูดครับ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ปิดแก๊สเลย พอปิดแก๊สเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ตัว ใบกะเพราของเราลงไปเลยนะครับ หอมมากๆเลยครับเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเราตักใส่จานกัน หอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆครับถ้าใครสนใจตัวไส้อั่วสมุนไพรของแม่นัยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรง ในคลิปนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ